เมื่อเช้านะครับ เราทำในส่วนของ particle แคมป์ไฟไปแล้วถูกไหม เรียนแล้วครับผม เราทำในส่วนของ particle แคมป์ไฟเนาะ แล้วทีนี้ เรายิงลูกมะพร้าวไปโดนกล่องถูกไหมครับผม ตอนนี้ยิงได้นะครับ แล้วก็ไฟติดที่คบไฟเห็นปะ เห็นไหมครับ ทีนี้เราอ่ะ จะให้ยิงกล่องไม้ขีดแล้วอ่ะมันบวก10คะแนน ก็คือโบนัสโอเคปะตอนนี้เราทำให้ยิงกล่องไม้ขีดแล้วติดคบไฟ โอเค อ่ะเริ่มกันนะครับผม ปัญหาคืออะไร ฟังเนาะ เรามีโค้ดอยู่หลักๆอ่ะ2ตัวก็คือ hit script hit script นะครับ กับอีกตัวนึงเนี่ยก็คือ matchbox หรือกล่องไม้ขีดเนาะ เรามี โค้ดหลักๆเนี่ย ที่ hit script นักศึกษาครับผม นักศึกษาสังเกตเนาะ ที่ hit script มีตัวแปรที่ชื่อว่า score อยู่ hit script นะครับ เห็นคำว่า int score เท่ากับ0ไหม เห็นไหมครับ score เก็บอยู่ที่ hit ทีนี้ต่อมา เราเนี่ย ไปดูที่ matchbox script นะครับ ที่ matchbox เนี่ย มันไม่มี ตัวแปร score คือง่ายๆเราอ่ะจะต้องเขียนโค้ด ว่ายิงกล่องไม้ขีดแล้ว บวกคะแนน ให้10คะแนน ซึ่งไอตัวแปรคะแนนเนี่ย มันอยู่ที่ hit script ทันไหม ตัวแปรคะแนนอยู่ที่ hit script แต่เราต้องเขียนที่ matchbox script matchbox เนี่ยก็คือกล่องไม้ขีดใช่ไหมแล้วกล่องไม้ขีดชน แล้วบวก10คะแนนนะครับ ทำยังไงนะครับเริ่มต้นต้องไปที่ hit script ก่อน ถ้าเราอยากจะให้ตัวแปรสกอร์เนี่ยคนอื่นมา เข้ามาใช้งานตัวแปรสกอร์ที่ hit script ได้ต้องเปลี่ยนเขาเป็น public เริ่มต้น เพราะว่ามันต้องแชร์ค่าร่วมกัน ต้องแชร์ค่าร่วมกันเนาะสกอร์เนี่ย ที่ hit script ครับตัวแปรสกอร์ตอนนี้เป็น public ยัง นะ เสร็จแล้วเนาะ อ่ะทีนี้ต่อมา มาที่ Matchbox นะครับ ที่ Matchbox เนี่ย เราก็ต้องสร้างตัวแปรเพิ่มก็คือ public แล้วเราอยากจะใช้ค่า score ของ hit script เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอ้างอิงจากคลาสที่ชื่อว่า hit script อ่ะแล้วผมก็ตั้งชื่อมันเล่นๆว่า hit ละกัน
อันนี้ไม่ใช่อันนี้ matchbox matchbox matchbox
อืม อ่า เสร็จยังครับผม ตอนนี้ผมสร้างตัวแปร hit นะครับ จาก hit script นะครับ เข้าถึงได้จากนอกคลาสเรียบร้อยแล้ว อ่ะทีนี้ลงมาข้างล่าง โค้ดเนี่ย มันต้องอยู่ใน if ที่เช็คว่ายิงมาจากลูกมะพร้าวหรือเปล่า ถูกไหม เราก็มาเข้าถึงง่ายๆฮะ hit dot score เท่ากับ hit dot score บวก 10 คะแนนไปเลย
ไม่รู้
อ่ะเรียบร้อยยังครับผม เรียบร้อยนะ เพิ่มไปแค่สองอ่ะตัวแปร hit dot score เนี่ย คือหมายความว่าเราอะไปเอาค่าของสกอร์ที่อยู่ใน hit script ออกมา แล้วก็บวก 10 เข้าไป แล้วก็ไปเซตกลับไปเข้าไปนะครับ ตัวแปร hit มาจากบรรทัดที่ 7 ตรงนี้ ถูกไหมครับ ตัวแปร hit เนี่ย Unity อ่ะเราต้องอ้างบอกมันว่ามันคือ game object อะไรนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับมาที่ Unity นะครับอ่ะแล้วไปเลือก Matchbox อ่ะขึ้น hit ไหมครับ มันต้องการตัวแปร hit ไหมจาก class hit script ขึ้นไหมครับผม ไปเลือก Matchbox อ่ะได้ไหมเอ่ย ขึ้นไหมอ่ะ
มี error
มันเป็นไรอ่ะ
Matchbox บล็อกที่8
อ้าวเหี้ยกูเล่นคนอื่นแล้วมาเข้าตัวเองได้ไง สกอร์ S เล็กหรือเปล่า เนี่ยสกอร์เนี่ย S เล็กนะ เพราะฉะนั้นจะถึงเข้าถึงมันก็ต้องเขียนเหมือนกัน อ่ะ ขึ้นเปล่า
เปิด
อ่ะ
ดำ
เดี๋ยวฟังนะ ตอนนี้มันมีบางเครื่องนะครับที่ มัน โปรแกรมเขียนโค้ดเดิมอ่ะที่มันจะเป็นหน้าจอมืดๆอ่ะ มันไม่รันมา ถูกไหม
เอ
บางคนเป็นถูกปะอยากจะกลับไปใช้โปรแกรมตัวนั้นก็ปิดไอ้โปรแกรมหน้าขาวๆนั้นไปก่อน แล้วเซตตามนี้นะสำหรับคนที่มีปัญหาคือโปรแกรมหน้าดำๆอ่ะ Visual Studio Code มันไม่ขึ้นอ่ะ แบบทำแบบนี้นะไป Edit Project Preference Preference แล้วนักศึกษาไปติ๊กตรง External Script Editor เนี่ยให้เลือกเป็น Visual Studio Code External Tool Visual Studio Code เลือกยัง
Visual Studio Code
นะ
1.92
Edit Preference เนี่ย ทำไม นะ อ่ะเลือกเป็น Visual Studio Code เรียบร้อยยังครับ ทีนี้ก็ปิดแล้วก็ลองรันมันขึ้นมาใหม่โปรแกรม Visual Studio Code ก็จะรันขึ้นมาแล้ว
แต่ทำไม
ได้ไหม
แต่ก็ยังแดง
อะไร อ่ะก็ปิดไป อันนี้คุณเขียนผิด นี่ เขียนผิด มันบอกเนี่ย matchbox เนี่ยบรรทัดที่7เขียนผิด อ่ะไปดูดิ บรรทัดที่7
ไม่หาย
save
น่าใช่เนาะ Matchbox ขอดู Matchbox เป็นวันที่7 Matchbox
เลือกเป็น Visual ตรงนี้ Visual Studio นะ เราให้เลือกตาม Visual Studio Code เห็นคำว่าโค้ดไหม อ่ะ ต่อนะครับผม ตอนนี้ ตัวแปร hit นะครับ มันจะขึ้นเนาะ เห็นไหมฮะ มันต้องการ hit script เอามาใส่ hit script เนี่ยติดอยู่ที่ game object อะไรจำได้ไหม target target เพราะฉะนั้น ตรงนี้นะครับ อาจารย์ก็ลาก target ไปใส่ เพราะว่า target เป็นตัวเดียวที่มี hit script เสร็จยังครับผม ถ้าเสร็จแล้วลอง test test นะครับ ดูนะ อาจารย์ยิง คะแนนขึ้นไหม ยิงกล่องไม้ขีด คะแนนไม่ขึ้นนะครับ แต่พอยิงโดนเป้า คะแนนมันกลายเป็นว่า 11 ไปเลย ถูกไหม ถูกไม่ถูก ทำไมมันเป็นอย่างนั้น นักศึกษากลับมาดูที่ hit script ครับผม <coughs> ที่ hit script ดูเนาะ เราเขียนโค้ดไว้ที่ on collision enter ก็คือเมื่อชนเป้า พอชนเป้าแล้ว เราจะอัปเดตคะแนนใหม่ เห็นตรงนี้ไหมครับ เราเขียนโค้ดว่า ถ้ายิงโดนเป้าให้เล่นแอนิเมชันดาว ย้ายตำแหน่ง บวกคะแนน 1 คะแนนให้มัน แล้วก็โชว์ข้อความที่อัปเดตให้มันใหม่ เราเขียนแบบนี้ ทีนี้ ลองกลับไปดูที่ Matchbox Script Matchbox ที่ Matchbox Script เนี่ย อาจารย์เนี่ย เขียนว่าให้เพิ่มค่าสกอร์เข้าไป 10 คะแนน แต่มีการอัปเดตไอตัวแปรที่ชื่อว่าอะไรนะ text score ไหม ไม่มี มันก็เลยไม่ได้อัปเดตให้ ทางแก้แก้ง่ายๆ ก๊อปไอ้ text score ตัวเนี้ยนะครับ copy นะครับ ไปไว้ที่อัปเดตครับ แค่นี้เอง มันก็จะอัปเดต text ตลอดเวลา
ก็ไปตรงนี้ ไปอัปเดต
อ่ะเรียบร้อยยังครับผม ทีนี้ลองรันใหม่ <coughs> อ่ะ ยิงไปบวกคะแนนไหมครับผม เออทำไมไม่บวกวะ แบ็ค
ผมบวกนะครับอาจารย์
ผมลืมเซฟวะ หรือยังไง ผิดอะไร
บวกคะแนน
อ่ะบวกละตะกี้ลืมเซฟ อ่ะเห็นไหมครับว่าตอนนี้เรายิงกล่องไม้ขีดแล้วมันบวก10คะแนนจริงไหม จริง อ่ะ ตอนนี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะถ้ามันเป็นแบบเนี้ย คนเล่นมันจะยิงเป้าอยู่ไหม
ไม่
เออก็ยิงแต่กล่องไม้ขีดถูกไหมได้10คะแนนตลอดเลย อ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแก้เกมใหม่ ว่า ให้ยิงแมทถ้ายิงกล่องไม้ขีดเสร็จแล้วเนี่ยมันอ่ะจะต้องหายไปด้วย ไม่งั้นอ่ะคนเล่นก็ยิงแต่กล่องไม้ขีดถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะแก้เนาะให้ยิงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้กล่องไม้ขีดหายนะครับผมก็เอาโค้ดเนี่ยมาใส่หลัง if else ตรง นำไฟตรงนี้ได้เลยนะครับ
ข้างในมีสาม จบก็ทำอะไร
เสร็จยัง
เพิ่มความ